จอยเก็บเลยทุกคน เข้ามาในเมืองมาหาเก็บเห็ดเนี่ย
เออว่าต้องไปป่ายากโอ้ยดอกมันคืองามสิจอย
เออ นี่งาม เนี่ย
ไงดูสิมันเหมือนเห็ดนางฟ้านางลมเลยนั่นเออมันบ่
ไม่เหมือน
บ่คือบ่พี่คือเบิ่งคือ
คือ
คือมันบ่
เออคือ นู่นน่ะพี่กองนึงน่ะ นี่กองนึงนี่ นี่ กองนึง นี่น่ะ มันมาขึ้นอะไรแถวนี้เนี่ย นี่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 ซ้ายอันนี้ใหญ่
<laughs>
ใหญ่อยู่ เดินถือเห็ดทีนี้สนุกใหญ่เลย จะเอาไปใส่ในรถไว้
นั่น
อืม
จุ่มนั่นก็งาม
อืมหอมมากเลยทีนี้พี่ชาย
เออ
ได้เยอะนะเนี่ยชุ่มเนี่ยเนี่ย
เขาไปทำอะไรกิน
เอาไปแกงไงพี่
โอ้อันนี้งามจอยจุ่มนี่พี่ได้ยินแต่เขาพูดเห็ดดำเห็ดดำแต่พี่ไม่เคยเห็นไง
เออ เขาเอาไปแกง
อืม
เอาไปแกงเหมือนแกงเหมือนเห็ดนางฟ้าแกงอะนะ
อืม
มีมันนู่นทางนู้นน่ะ
ไหน
โอ้ได้เยอะนะพี่
แม่น นั่นจุ่มหนึ่งบ่
เออนู่นอีกกลุ่มหนึ่ง นี่นี่ งามงาม เก็บเห็ดในเมืองฮะ
เออ Morning
เนี่ย
<laughs> ยายนั้นวิ่งช้ากว่าเราเดินอีก
เก็บวิ่งจ็อกนะ
<laughs> จ็อกกิ้ง
นี่ นี่พี่ เยอะเลย ทุกคน
ฟาดงามด้วยจอย
เอองาม ใหม่เอ้ย
ไม่ค่อยหูด้วยนี่ตรงนั้นกำลังอ่อนๆ
โอ้ยนะ กำลังอ่อนๆทุกคน หันหน้าหนีชาวบ้านเขาเฉยเลยนู่นอีกที่หนึ่ง นั่นน่ะเคยไหม เราเอาไปไว้ในรถก่อนไหม ไม่ได้ กำลังกำลังขึ้นอยู่ทุกคน ขึ้นนี่น่ะ
นี่เดี๋ยวจอยดอกนี่
นี่นี่นี่
แม่นบ่อ๋อนั่นบ่งามกว่า
นี่นี่ อันนั้นอันนั้นอันนั้นก็งาม
อ่า
อันนี้ไม่ใช่ อืม
งามเนาะ
อืม โอ้ยนี่เก็บอะไรกันนะ โอ้ยมันอยู่แต่ตรงล็อกนี้ได้ยังไง เดี๋ยวมองดูเหยียบนะ
ใส่ เป็นตางามอยู่ตัวนี้เออ
นี่นี่ นี่งามอันนี้งาม
งาม
ดูดิอันนึงนั่น
โอ้นี่บ่ตาดีแท้
นี่ เนี่ยกำลังขึ้นเห็นไหมเนี่ย กำลังขึ้นเหยียบด้วยอันตอนดอก ขึ้นเยอะ
เออจอยตาดีดีว่ะ
นี่ ทุกคนเฮ้ยนะ หญ้าเต็มเลย บางทีมันก็ขึ้นอย่างนี้นะ อันนี้
งามดี
งามแล้วนะ
กำลังขึ้น
นู่นนะเห็นไหมเนี่ยทุกคน
เออ
นี่กำลังขึ้น นี่นี่นี่
โอ้พี่บ่เห็นเด้นี่
นี่พี่ นี่งามไหมนี่
อืม เออ
นี่งาม อันนี้ดอกใหญ่ นะคะนี่ทุกคนเอ้ยนี่ใส่ไป นี่อย่างเงี้ย นี่ดอกใหญ่ คักใหญ่แน่ นี่ มัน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 ปะปนกับกิ่งไม้นี่พี่ชาย
เออดูเนี่ย
นี่นี่นี่พี่ชาย นี่ เห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหมนี่
เออบ่เห็น
โอ้โหเห็น นี่ อืม เออดู
พูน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  นี่ นี่จอยงาม
นี่สวยงาม
เออ
เออนี่งาม งามมากเลยพี่ ขนม